อ่าวันนี้เราจะไปออกทริปรถเล็กนะครับ วันนี้เอา pcx ร้อยห้าสิบมา อันนี้คันใหม่ของผม เปลี่ยนจาก เอ็ม ที ศูนย์เก้า มาเป็นรถเล็กบ้าง เดี๋ยวนัดเพื่อนไปที่ปั๊มนะฮะ นี่ทุยโมโตครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปั๊มนะ เดี๋ยวมาดูว่ามีรุ่นอะไรบ้างทุกคน โย่อ่าเติมน้ำมันเสร็จแล้วฮะ ไปหาเพื่อนๆต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับมือเดียว หาเพื่อนๆต่อ นั่นไง นี่ มาถึงที่เพื่อนๆแล้วฮะ มี X-Max นะฮะ มี เอ ดี วี แล้วก็มี แกนฟิลโน นี่เรามาสายรถเล็กนะครับ นี่ของเดย์ครับ สายยกมิดี้ไทยแลนด์ อันนี้ก็เพื่อนผม เอ ดี วี นะฮะ อาณาจักรดำ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อฮะ ระหว่างปลายทาง โยอ่ะกำลังจะออกเดินทางกันแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ปั๊มน้ำมันแม่ออนเรากำลังจะไปปางไฮดอยสะเก็ดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปเติมน้ำมัน สนุกแน่วันนี้ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายไปเรื่อยๆ โยโฮ ติดพื้นมาแล้วประมาณเก้าสิบร้อยนะครับ โย่ สิบล้อนี่ วัวจริงๆ ถนนข้างหน้าโล่งๆเลยฮะ เดี๋ยวดูว่า เอ ที วี จะเปิดไหม จะเปิดเราต้องตาม ถนนมันโล่งถนนมันโล่ง X-Max ยังไม่มาเลย ไปแล้วไปแล้ว เราจะปิดกล้อง อ่ะแล้วเราก็มาถึงนะครับ สถานที่นี้นะครับ ผม พารอนะครับ เป็นร้านกาแฟนะฮะอยู่ที่ อ่า ตำบลเทพเสด็จนะอยู่แม่ออนสันกำแพงนะครับ นี่คลิปรถเล็กนะครับอันนี้ สายซิ่งสายซิ่ง ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบ อ่าน่าสนใจครับ ร้านกาแฟก็สวย เป็นสามชั้นเลยอยู่ถึงขั้นถึงด้านบนเลยครับ วิวก็ดีมากเลยทุกคน ใครที่ชอบขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวครับรถเล็กก็มาได้นะอย่างเงี้ย วันนี้แบบเพื่อนๆขับ อาร์ วัน กันมาขับรถเล็กกันหมดเลย อาร์ วัน ไม่ได้ขับเลย นี่ มีเขาเรียกว่าสะพาน สะพานลอยฟ้าป่ะ สวยนะ นี่ ก็เดี๋ยวเราก็ใกล้ถึงเวลาที่จะเดินทางกลับกันนะฮะสักครู่หนึ่ง ก็ใครที่ชอบมาเที่ยวร้านกาแฟนะครับ ก็ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำนะฮะอยู่ที่ อ่าอำเภอแม่ออนตำบลเทพเสด็จนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ถนนก็สวยนะ ขับรถโคตรชิลเลยครับ สบาย ดูบรรยากาศดีมาก วันนี้ผมจะถ่ายเป็นแนวตั้งนะ โอเค ก็ยังไงฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เข้ามาได้ดูคลิปกันบ่อยๆนะฮะผมถ่ายคลิปเป็น short ไว้เยอะกับรถ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า กับรถของเพื่อนๆพวก อาร์ วัน แซด เอ็กซ์ สิบ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ต่างๆนะ มีรถหลายๆรุ่นให้ท่าน ไปชมดูนะฮะ มีคลิป short เยอะเลยที่ผมลงไว้นะฮะ ชื่นชอบมันก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค งั้นขอตัวก่อน เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ บ๊ายบาย วู้ฮู้